โอเคนะสวัสดีผู้ชมทางบ้านท่านด้วยนะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเพลงหรือ Video จาก YouTube นั่นเอง โดยใช้แอป SnapTube นะฮะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็โอเคเรามาเริ่มกันเลย ต้องมีแอปนี้ก่อนนะ ให้กดเข้าไปครับ โอเคนะรอโหลดนะครับ ผมเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนโหลดเสร็จนะครับ เพราะเน็ตกากมากนะครับ โอเคนะครับ ก็มาต่อกันนะครับ ก็นี่นะขึ้นมาหน้านี้แล้วก็ให้กดคำว่า YouTube ตรงนี้อ้าวนี่มันจะอยู่ตรงนี้ตอนแรกนะจะไปย้ายมันทำไมเนี่ยนี่กดตรงนี้เลยเนี่ย YouTube เข้าไป กดเข้าไปสิครับเดี๋ยวกดก่อนกดเข้าไป YouTube รอมันโหลดนะฮะก็โอเค แล้วให้คุณพิมพ์หาเพลงที่คุณเลือกหรือ Video ที่คุณจะโหลดนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวสักครู่ฮะถ้าคุณจะโหลดนะฮะให้กดที่เดิมนะฮะกดเข้าไปรอสักครู่นะฮะอาจจะช้าหน่อยนิดนึงนี่ฮะถ้าจะโหลดเป็น Video กดตรงนี้ครับ นี่นะครับนี่ถ้าจะโหลดเป็น Video เนี่ยปรับความชัดได้ 144p 240p 360p 480p ตามสบายครับเน็ตใครแรงๆก็โหลดไปคมชัดไปครับสมมติโหลดเป็นเพลงก็กดตรงนี้เลย แต่ผมไม่ขอกดนะโหลดเสร็จมันก็จะไปอยู่ในเพลงเลยนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็โอเค บ๊ายบาย